ความยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,700 ปี มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้คือบ้านเกิดและที่นิพพานของพระสารีบุตร หลังจากพระสารีบุตรได้นิพพาน นางสาลีพระมณีผู้เป็นแม่ของท่าน จึงได้เปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นวัด สร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระสารีบุตรมีลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์ที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกบวชจำนวน 250 องค์ ทั้ง 250 องค์นี้จึงประจำอยู่ณอารามนาลันทา และเป็นที่รู้กันในชมพูทวีปว่าใครอยากจะเรียนธรรมะสายปัญญาสายพระสารีบุตรก็ให้มาสู่นาลันทาแห่งนี้ ดังนั้นอารามนาลันทาจึงกลายเป็นศูนย์การศึกษาขึ้นมาตั้งแต่หลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พอมาถึงยุคพระเจ้าโศกมหาราช ที่นี่ก็เริ่มกลายเป็นสถาบันการศึกษาที่พระมหากษัตริย์อุปถัมภ์จนถึงประมาณปีพ.ศ. 700 เศษ พระนาคารชุนเถระเป็นอธิการบดี จึงได้เปิดสาขาเพิ่มเติมวิชาการอื่นๆเข้ามาทำให้นาลันทาจึงกลายเป็นสถาบันการศึกษาแบบเต็มรูปแบบที่พระสงฆ์จากทั่วชมพูทวีปหลั่งไหลมาศึกษา